สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุกนะครับ ประจำในวัน อาทิตย์ที่ 11 ตุลาคม 2563 แรม 10 ค่ำเดือน 11 ปีชวดนะ วันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆนะครับ จะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆ ห้ามทำการมงคลในวันนี้นะครับ แต่สามารถทำได้เฉพาะบางช่วงเวลาเท่านั้น เพราะฉะนั้นจะต้องใช้โหราศาสตร์ไทยในการให้ฤกษ์ในการคำนวณ นะครับ ถ้าใครได้ฤกษ์ที่ดีไปก็โอเคเป็นมงคลปลอดภัย แต่ถ้าใครที่ได้ฤกษ์ไม่ดีไปก็ เกิดความเขาเรียกว่าชิบหายอะนะประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นก็ต้องให้ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับ การดูฤกษ์ดูยามเนี่ยเป็นสำคัญ นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องติดต่ออาจารย์ล่วงหน้านิดนึง นะครับ โอเคสำหรับประจำในวันอาทิตย์นี้มาพูดถึงในเรื่องของความฝันประจำ ในวันนี้นะครับ ฝันในแรม 10 ค่ำ ความฝันในแรม 10 ค่ำเนี่ยก็จะเป็นจริงนะครับ แล้วก็จะได้รับข่าวดีภายใน 8 วัน เพราะฉะนั้นวันนี้คุณรีบรีบฝันเลย คุณจะฝันอย่างไรก็แล้วแต่ นะครับ11 ใช่ไหมลอตเตอรี่ออก 16 ฝันแล้วถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ถูกแน่นอน นะครับก็ถือว่าเป็นผลดีถูก 30 ล้านไปเลย นะครับ มาถึงดู การใส่เสื้อผ้านะใส่เสื้อผ้าชุดใหม่ประจำในวันอาทิตย์จะชนะศัตรูตัด สระหัวใหม่ในวันอาทิตย์อายุยืนตัดผมใหม่ในวันอาทิตย์อายุยืน ตัดเล็บวันอาทิตย์มีศัตรูทาน้ำมันในวันอาทิตย์จะเสียโฉม นะครับ มาถึงเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันก่อนเซียมซีประจำในวันนี้ได้ใบที่77โชคชะตาของท่านในช่วงนี้เนี่ยมีอุปสรรคขวากหนามมาขวางกั้น หน้าที่การงานหลายอย่างก็ล้วนติดขัดมีปัญหา ท่านจะต้องตั้งสติให้มั่นคงถอยกลับมาตั้งหลักใหม่ นะครับรอคอยโอกาสที่ดีๆกำลังจะมาถึงก่อน นะแล้วค่อยก้าวเดินต่อไป อย่างชาญฉลาด นะในดวงชะตาของคุณ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีมังกรเนี่ยคุณก็ต้องทำตามนี้ นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นผลดีคุณอยู่ในภพวินาศเนี่ย นะรวมถึงชาวลัคนาราศี เมษด้วยเช่นกันคุณต้องกลับมาตั้งหลักก่อนนะคิดนู่นนี่นั่นว่าเป็นยังไง นะพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปนะครับอย่างมีความหวังนะ ต่อมาสิ่งที่ท่านคาดหวังในช่วงระยะเวลานี้นะครับของคุณเนี่ย ยังไม่ค่อยที่จะสมหวังนะขอให้ท่านรอคอยไปก่อนนะในเรื่องของความรักเป็นความรักเพียงฝ่ายเดียวเท่านั้น โอกาสที่จะสมหวังนั้นได้ยาก นะครับตบมือข้างเดียวบ่ดัง บ่ดังไม่ได้ อย่างเงี้ยนะ ในเรื่องธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้นะครับการทำมาค้าขายของท่านเนี่ย ก็จะมีแต่ปัญหานะไม่ได้รับผลกำไรตามที่คาดหวังเอาไว้ ในช่วงนี้ควรหยุดก่อน ถึงจะเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณ นะครับ การงานยังคงต้องรอคอยต่อไปในเรื่องของคะแนนสอบของคุณเนี่ยในช่วงเวลานี้ยังไม่ดีนักนะครับในเรื่องของคะแนนสอบนะ โอเคมาถึงดูตาม วันเกิดนะครับแล้วก็มาพูดถึงในเรื่องของสีนะสีประจำในวันนี้นะครับคนที่ไม่ดีที่สุดก็คือไม่สีที่ไม่ดีก่อนก็คือสีฟ้า สีฟ้าวันนี้ห้ามใส่นะ ไม่เป็นผลดีในดวงชะตา นะครับสีที่ดีประจำวันก็จะมีสีแดงสีเขียวสีชมพูสีม่วงสีดำเป็นต้นสีที่ดีสุดๆเลยก็คือสีเขียวครับ สีเขียวดีสุด ในดวงชะตานะถ้าคุณกินน้ำเขียวเนี่ยคุณจะมีโชคลาภ นะครับ น้ำใบบัวบกเขียวนะกินน้ำใบบัวบกแล้วก็จะดีนะ <laughs> แก้ช้ำ แก้ช้ำใน นะ แล้วก็สีรองลงมาก็คือสีดำนะครับสีดำสีทองสำริดสีโกโก้ได้ นะอัญมณีก็คือหยกมรกต นะเม็ดใหญ่ๆยิ่งดีนะครับ ทิศที่ดีประจำวันก็มีทิศใต้ทิศตะวันตกเฉียงเหนือเป็นทิศที่เป็นมงคลประจำในวันนี้ คนที่ไม่ดีเลยก็คือคนที่เกิดในวันศุกร์นะคนเกิดวันศุกร์วันนี้ไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ควรที่จะมีปัญหาไม่ควรที่จะมีเรื่องใครวันเดียวเอง นะครับจะไปกลัวอะไรนะถ้ามีใครมีปัญหาคุณอยู่นิ่งๆไว้ก่อนวันหนึ่ง นะพอวันรุ่งขึ้นค่อยไปยิงกระบาลมันแค่นั้นเองไม่ได้เสียหายตรงไหนนะครับแต่ในดวงชะตา <laughs> ไม่ควร <laughs> ทำไม่ได้ นะบ้านเมืองมีกฎหมายนะ <coughs> โอเคนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยวันนี้คุณระวังเสียเงินความรักก็ไม่ดีนะครับในดวงชะตา แล้วก็คนที่ดีสุดก็คือคนที่เกิดในวันพุธกลางวัน คนเกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยคุณจะมีโชคลาภความสำเร็จเกิดความเป็นมงคลในดวงชะตาดาวพุธเกี่ยวข้องกับความคิด สติปัญญาไหวพริบปฏิภาณวันนี้คุณคิดอะไรออกมาปิ้ง บังอ้อเลย สำเร็จแน่นอน ไม่ว่าคุณจะพูดติดต่อสื่อสารอะไร นะพูดไปแค่คำหนึ่งได้เงินมาแล้ว นะ 3-4 แสนก็ว่าไปนะวันนี้ก็ถือว่าเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณ นะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันอาทิตย์คนเกิดในวันอาทิตย์เนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยจะเป็นคนที่ใจร้อนหยิ่งในศักดิ์ศรีขณะที่พูดก็ไม่ชอบที่ใช้ใครมาขัดคอ ในดวงชะตา นะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวัน จันทร์เนี่ยให้ระวังในเรื่องของด้านสุขภาพ นะครับโรคพยาธิต่างๆเกี่ยวข้องกับต่อมน้ำเหลืองตับไต นะก็ต้องไปเช็คกันต่อมน้ำเหลืองตับไตคุณเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็ดูในเรื่องของกระเพาะอาหารลำไส้เบาหวานด้วย นะสายตาด้วยเช่นกัน ต่อมาคนที่เกิดในวันอังคาร นะครับดวงชะตาของคุณเนี่ยคุณจะมีอำนาจ วาสนาที่ดีนะมีคนให้ความเคารพจำเกรงศรัทธา นะก็ถือว่าเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณ ต่อมาคนที่เกิดในวัน พฤหัสบดีวันนี้คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยนะครับกับการเรียนรู้การศึกษาอะไรต่างๆเนี่ยก็ขอให้คุณอดทน ตั้งใจให้ดีนะครับคุณจะประสบผลความสำเร็จนะ ต่อมาคนที่เกิดในวัน ศุกร์ไปแล้ววันเสาร์คนเกิดวันเสาร์เนี่ยวันนี้คุณมีโอกาสที่จะมีเงินมีทองเข้ามามีความมั่นคงมีความเป็นปึกแผ่น ที่ดีในดวงชะตาของคุณ นะครับแล้วถ้าคุณไปติดต่อหาที่ทางบ้านช่อง ที่ดินอสังหาต่างๆนะครับที่นั้นที่คุณไปดูเนี่ยเป็นที่ที่เจ้าที่แรง นะ ในดวงชะตาของคุณ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนเนี่ยคุณจะรับการสนับสนุนได้รับการช่วยเหลือ นะที่ดีในดวงชะตาด้วยนะ โอเค ครบแล้วมาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today กันอย่างรวดเร็วเลยนะ ปรากฏการณ์ผ่าดาว today ในวันนี้นะครับจากอิทธิพลดาวพระเกตซึ่ง ติดพิษมาหลายวัน นะในดวงชะตาเนี่ยนะครับก็ จะดีขึ้น ก็คือตั้งแต่เวลา 18:50 น.เป็นต้นไป ตีไปสัก1 ทุ่มเป๊ะๆเลยก็ได้ ง่ายๆดี นะครับเพราะฉะนั้นดาวเกตก็ดี ไม่ได้มีปัญหาแต่ใดๆแต่ดาวพระศุกร์เนี่ยก็ยังติดพิษครบนะเพราะฉะนั้นก็ระวังภัยทางอากาศ ของหนักหล่นทับใส่ตกจากที่สูง นะครับปัญหาเกี่ยวข้องกับเงื่อนไขทางข้อกฎหมายต่างๆก็ต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่ง ในดวงชะตาของคุณ นะครับถ้าดวงชะตาใครเนี่ยดาวศุกร์อยู่ในภพที่เสียเนี่ยให้คุณระมัดระวังคุณอาจจะมีเกณฑ์การแพ้เครื่องสำอาง นะครับแพ้นู่นแพ้นี่นะต้องระมัดระวังนิดนึงในด้านของสุขภาพ นะครับเวลาคุณใช้ เครื่องสำอางอะไรก็แล้วแต่ ก็ต้องดูดวงดาวนิดนึงว่าเอ๊ะวันนี้ใช้ฉันจะแพ้ไหม วันนี้ใช้จะเป็นยังไงบ้างดูดาวหน่อยดิถ้าดาวดีไม่มีปัญหาหรอก นะครับใช้ไปเถอะมีปัญหาแต่ถ้าช่วงไม่ดีนะก็เสียหายนะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดในวันศุกร์เนี่ยชาวราศีตุลราศีพฤษภเนี่ยนะครับให้คุณทำใจไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเพราะคุณจะเจ็บป่วยไม่สบาย นะเตือนไว้ก่อนยังไม่ถึงนะครับนู่นน่ะ24 ตุลาคมเป็นต้นไปนะ ก็มาวัดกันว่าใครป่วยไม่ป่วยป่วยหนักป่วยเบาก็ขึ้นอยู่กับบุญกรรมของแต่ละคนซึ่งไม่เหมือนกัน นะครับพยายามทำบุญสวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้เป็นการดีนะในดวงชะตาแต่ถ้าใครไม่ป่วยสาธุ โชคดีไว้เฮ้ยไม่ป่วยไว้งวดนี้ <coughs> นะ โอเคนะครับ มาถึงดูตามอันนี้บอกไปแล้วการงานวันนี้ให้ระวังในเรื่องของคำพูดนะครับการเงินจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีในดวงชะตา ส่วนเรื่องความรักก็มีเกณฑ์การพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ มาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษกันอย่างรวดเร็ว ชาวราศีเมษเนี่ยดาวประจำตัวไปอยู่ในภพวินาศ นะครับดวงคุณเนี่ยดาวอยู่ไปอยู่ในภพวินาศเนี่ยให้ระวังในเรื่องความเสียหายต่างๆที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับเพราะฉะนั้นก็ใจเย็นนะค่อยเป็นค่อยไปเป็นสำคัญ นะครับและไม่ควรที่จะออกหน้าออกตานะครับถ้าใครออกหน้าออกตาเนี่ยมีก็คือความเสียหายความวินาศนั้นก็จะเกิดขึ้น นะครับแต่ถ้าคุณอยู่เบื้องหลังบริหารจัดการเนี่ยไม่ได้มีปัญหาใดๆเลย นะครับก็ใช้คนอื่นทำงานแทนไปนะในดวงชะตาของคุณช่วงนี้ก็ปุตตะก็เป็นอาริบุตรบริวารก็เป็นอาริเป็นอุปสรรคเป็นปัญหา นะครับก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะ วันนี้ บริวารเก่าๆนั้นก็จะนำความเดือดร้อนมาให้กับคุณ นะครับต้องระมัดระวังส่วนในเรื่องของการงานนะครับก็มีความมั่นคงมีความเป็นปึกแผ่นที่ดี ในดวงชะตาของคุณ นะ ส่วนในเรื่องของการเงินมีเรื่องเสียเงินจ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ความรักก็มีปัญหาทะเลาะกัน นะครับ ต่อมาชาวราศีพฤษภ ราศีพฤษภเนี่ยคุณมีดาวราหูกุมละแต่วันนี้ดาวราหูของคุณเนี่ยนะครับก็ถือว่าให้คุณ นะดาวดีการงานคุณก็ดีไปด้วยนะครับถ้าคุณมีปัญหาอุปสรรคในอะไรในเรื่องงานเนี่ยนะ วันนี้ก็สามารถเคลียร์ได้ ติดปัญหาตรงนี้ตรงนี้มันเสียนะ มีปัญหาอะไรเงี้ยนะเสียหายเนี่ยก็อาจจะโอเคอารมณ์มารวยได้นะไม่มีปัญหา ผ่านได้อย่างเงี้ยเรื่องงานนะคุณ ส่วนในเรื่องของการเงินนะครับดาวการเงินก็เข้ามาสู่ในภพปุตตะ วันนี้ดาวการเงินของคุณเนี่ยก็ถือว่าโดดเด่นมากนะ และถ้าคุณจะเสี่ยงโชคหรือเล่นการพนันก็มีโอกาสที่จะได้ด้วยเช่นกัน นะครับในดวงชะตาของคุณแต่ดาวประจำตัวคุณเสียอยู่ในภพพันธุ ก็ระวัง อุปสรรคหรือการตัดสินใจอะไรที่ผิดพลาดเดี๋ยวคุณจะมีปัญหากับญาติพี่น้อง นะมันก็จะเป็นปัญหาในตรงส่วนนั้นไป นะครับต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุนชาวราศีเมถุนเนี่ยดวงคุณเนี่ยดาวประจำตัวก็อยู่ในภพพันธุ ก็ถือว่าดี ญาติพี่น้องเนี่ยนำสิ่งที่ดีๆมาให้ นะครับในดวงชะตาเนี่ยเอาโชคมาให้ นะอย่าเพิ่งเขาซื้อไปซื้อลอตเตอรี่อะไรมาให้คุณเนี่ย เอามาฝากรับไปเลยโอ้โหดีมาก นะสาธุเลยคุณคิดไว้เลยนะ30 ล้านนะอยู่ในมือคุณแล้ว <laughs> ส่วนในเรื่องของการเงิน นะครับการเงินคุณเนี่ยก็มีความมั่นคงดีในดวงชะตาของคุณผลกำไรก็จะเกิดขึ้นแต่เพื่อนคุณไม่ค่อยดีนัก ระวังเรื่องซุบซิบติฉินนินทา นะครับดาวศุกร์เนี่ยเป็น3ศุกร์3ดังนี้จะเจริญยิ่งนะครับด้วยคุณงามความดีของคุณเนี่ยแต่ดาวศุกร์ประจำวันเนี่ยมันเป็นกาลีเพราะฉะนั้นชื่อเสียงในสิ่งที่คุณจะได้รับมาเนี่ยมันจะด่างพร้อยมีปัญหานะต้องระมัดระวังไว้ด้วย นะครับในดวงชะตา นะ พยายามสวดมนต์เข้าไหว้พระเข้าไว้เป็นการดีนะครับต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎ ราศีกรกฎดวงคุณวันนี้ก็โอเค นะครับจันทร์เล็งกับดาวเกตเนี่ยมักจะเป็นคนที่อารมณ์มักหงุดหงิดขี้บ่นมีเรื่องยุ่งทางจิตใจเสมอ นะครับ ในดวงยุ่งเรื่องอะไรนะความรักหรือเปล่าเรื่องอะไรสารพัดจีปาถะนะ <laughs> ในดวงชะตา การเงินมีเรื่องเสียเงินนะครับมีเรื่องเสียเงินเสียทองเพื่อนดี เพื่อนดีในวันนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของการงานวันนี้ก็โอเคเครดิตดีไม่ได้มีปัญหาใดๆนะระวังในเรื่องของชู้สาวด้วย ต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์ราศีสิงห์เนี่ยวันนี้คุณระวังเรื่องเสียหายมีปัญหาอุปสรรค นะครับ เรื่องมีเหตุเสียเงินความรักก็มีปัญหาเสีย ถูกติฉินนินทาต้องระมัดระวังนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินวันนี้ถือว่าโดดเด่นมาก การเงินโดดเด่นนะครับ ถามว่าวันนี้คุณจะได้เงินไหม ได้เงิน ได้สินะครับ เพราะดาวประจำตัวคุณเนี่ยไปอยู่ในภพกระดุมพระ ดาวการเงินเป็นสีอยู่ในภพกระดุมพระก็ดี ดาวประจำตัวเป็นบริวารเนี่ยนะ บริวารหมายถึงได้สิ่งนั้นเป็นบริวารไปอยู่ไหนอยู่เงินก็ได้เงินไง เพราะฉะนั้นก็ส่งผลในทิศทางที่ดีในดวงชะตาของคุณนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ ไม่สิงห์ไม่ละ กันวันนี้คุณจะมีโชคลาภนะครับ การงานก็ดีประสบผลความสำเร็จนะ สามารถบริหารจัดการการงานต่างๆได้เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ ถ้ามีปัญหาหรือเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันเนี่ย คุณสามารถควบคุมสถานการณ์นั้นได้เป็นไปในทิศทางที่ดี นะ ในดวงชะตาของคุณ ส่วนในเรื่องของการเงินในวันนี้ก็อาจจะมีรายจ่ายนะครับ เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ แต่ก็ไม่ได้ส่งผลเสียหายอะไรมากมายในดวงชะตาของคุณนักนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ มีแกกัน หนึ่งกันแล้วก็ตุล ต่อมาตุล ชาวราศีตุลนะครับ ดาวกัมมะเป็นเกษตรการงานดี วันนี้คุณก็จะมีความรับผิดชอบในเรื่องของการงานเพิ่มมากขึ้นนะครับ ดาวประจำตัวก็อยู่ในภพวินาศเป็นอุดมเกณฑ์ไม่อยู่ในภพลาภะเป็นอุดมเกณฑ์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้ชีวิตความเป็นอยู่คุณเนี่ยมันยังดีอยู่ ดีจนถึง23 ตุลาคมนะครับ ในดวงชะตาเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะ คิดดีทำดีพูดดีเข้าไว้นะครับ เดี๋ยวโชคลาภก็จะมาในดวงชะตาของคุณนะ งานก็โอเคนะครับ ในเรื่องของการเงินก็เป็นอริ เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ระวังในเรื่องของคดีความด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ราศีพิจิกเนี่ย วันนี้คุณก็จะได้ลาภเต็มที่เลยนะครับ ใครทำธุรกิจหรือติดต่ออะไรก็ได้ วันนี้คุณเคลียร์ในเรื่องงานได้ โชคลาภได้สำเร็จดีในดวงชะตา ติดต่อกับแดนไกลก็ราบรื่นดี ไม่ได้มีปัญหาใดๆนะครับ แล้วก็ได้เงินดีนะได้เงินดี ดีดีดีไม่มีปัญหาหรอกนะ ถ้าใครมีปัญหาเนี่ยแสดงว่าเป็นดวงเฉพาะของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ธนูวันนี้คุณก็จะได้เงินนะครับ มีความมั่นคงคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยนะกับภาระความรับผิดชอบต่างๆ แต่งานคุณดีมาก ประสบผลความสำเร็จ มีโอกาสได้เซ็นสัญญาต่างๆนะครับ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ราศีมังกรวันนี้เนี่ยวัดได้เลย คุณจ่ายเงินมาก กระเป๋าฉีกถึงหู <laughs> ต้องระวังในเรื่องของการเงิน นะครับ แล้วถ้าจะมีคนช่วยเหลือเรื่องการเงินคุณมีไหมก็มีเหมือนกัน นะในดวงชะตานะครับ โอเคต่อมาชาวลัคนาราศี กุม ราศีกุมเนี่ยคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักในวันนี้ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับโชคลาภวันนี้ไม่ควรที่จะเสี่ยงมาก นะครับแต่ นิดหน่อยก็พอแล้วไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ ในเรื่องของการงานก็สามารถผ่านพ้นไปได้การเงินก็เหน็ดเหนื่อยนิดนึง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ไม่ต้องไปเสี่ยงอะไรมากมายหรอกนะในดวงชะตาของคุณในเรื่องของโชคลาภต่างๆต่อมาชาวราศีมีน ราศีมีนวันนี้ของคุณถ้าทำธุรกรรมก็ผ่านประสบผลความสำเร็จในเรื่องของการงานอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับภาระความรับผิดชอบ นะครับในดวงชะตาของคุณ นะในเรื่องของอริและศัตรูก็ไม่ได้มีผลเสียหายอะไรกับคุณมากมายนักนะครับแล้วก็ให้ระวังในเรื่องของเพื่อน เป็นสำคัญ นะราหูเป็นกาลีอยู่ ราหูเป็นพินทุบาทนะครับเพราะฉะนั้นระวังในเรื่องของเพื่อน ไว้นะครับให้ดีนะในดวงชะตาของคุณ วันนี้คุณก็จะมีโชคลาภเกี่ยวข้องกับคู่สัญญาเจรจาตกลงต่างๆหรือในด้านของอสังหาริมทรัพย์ก็ถือว่าเป็นผลดี นะครับ เห็นตามข่าวเนี่ยนะ แม่ตามโลกโซเชียลเนี่ยมีคนเขา เอาอะไรนะอันนี้มาขายเครื่องใช้ไฟฟ้านี่นั่นเห็นมีล่าสุดเนี่ยมีโทรศัพท์ โอ้โห เครื่องราคาแล้วเป็นพันเป็นหมื่นมาขายหลักร้อยเงี้ยนะโอ้โห แหมเหมือนโละสต๊อกทิ้งเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะถ้าใครนะครับ12ราศีเนี่ยคุณมีเงินเย็นๆอยู่ในมือเนี่ยนะ อย่างที่เคยบอกไงคุณไปเลือกซื้อเลยคุณจะซื้อ บ้านนี้ นะซื้อห้างนี้ซื้อรถคันหนึ่งซื้อตึก แถวซื้อมือถือซื้อโทรศัพท์ซื้ออะไรสบาย นะครับ ดีมากเลย <laughs> นะเงินเย็นเข้าไว้คุณสามารถเลือกซื้อได้ ราคาก็ไม่ค่อยแพงอะไรมากมายนะครับ วันนี้ก็แล้วแต่นะโอเคมาถึง เตียงไพ่ ยิปซีประจำวันกันเลยนะครับ ในวันนี้ดวงชะตาคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ใบที่หนึ่งชึบ ใบที่สอง ใบที่สาม โอเคนะครับ คราวนี้ก็ ครับนะจับเวลานะครับ ให้เวลา10วิแล้วคุณก็เลือกไพ่นะเริ่ม โอเคครบแล้วสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่1นะครับวันนี้คุณได้ The Hermit นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคือดวงคุณเนี่ย ในด้านของการงานเหมาะกับอาชีพเกี่ยวข้องกับวิชาความรู้การศึกษาต่างๆครูอาจารย์ ก็ถือว่าเป็นผลดี นะครับในด้านของการเงินเนี่ยการเงินคุณจะเข้ามาเป็นระลอกระลอก นะ หรือที่เคยสังเกตมานะครับคุณจะได้จาก ATM อ่ะ บางทีคุณเดินแบบโอ้ยหาเงินจากไหนดีว่าติดต่อนู่นนี่นั่นไม่ได้แป๊บหนึ่งมาแล้วเข้า บัญชีคุณก็ไปกดเงินออกมาโอ้วันนี้โอเคเลยถือว่าเป็นโชคลาภนะครับส่วนในเรื่องของความรักนี่มีโอกาสที่ถ่านไฟเก่านี่จะปะทุ นะหรืออาจจะมีความรักเก่าขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่2วันนี้คุณได้ฟับ9ไม้เท้า ดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับการงานช่วงนี้คุณมักจะหงุดหงิด นะการงานก็ไม่ค่อยดีนะ เบื่องานนะครับบางทีก็อยากที่จะเปลี่ยนงานย้ายงาน นะส่วนในเรื่องของการเงินก็ติดขัดฝืดเคืองไม่ค่อยดีนะความรักก็มีเรื่องหึงหวง นะเพราะฉะนั้นก็อย่าหึงหวงมากจนเกินไปนะครับ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่3วันนี้คุณได้7ถ้วยนะครับ ดวงชะตาคุณเนี่ยเป็นคนที่ช่างคิดช่างฝัน นะครับเจ้าโปรเจกต์เพ้อฝันไปเรื่อยเปื่อยเฉยแฉะ นะครับบางทีก็ได้แต่คิดแต่ก็ไม่ได้ทำ นะหรือบางทีคิดคิดแล้วไม่มีทุนมันก็แล้วแต่นะในด้านของการงานเหมาะกับการใช้จินตนาการนะครับเกี่ยวข้องกับโฆษก หนังสือพิมพ์หรืองานด้านศิลปะทุกชนิดเลย นะครับในด้านของการเงินเนี่ยในช่วงนี้จะใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยมาก นะครับจะหมดเปลืองไปกับสังคมหรือของสวยของงามต่างๆนะที่มาล่อตาล่อใจคุณในเรื่องของความรักเนี่ยคุณอาจจะต้องใช้เวลาให้มากกว่านี้ในการดูคนกับคนที่คุณคบอยู่ นะครับอย่าไปหลงไหลอะไรมากจนเกินไปนะครับคุณอาจจะหลงเขาอยู่ก็เป็นได้ นะครับหลงไปไหนไม่รู้หลง <laughs> หลงไปเหม่งจ่ายนะหารถสำล้อกลับไม่ถูกเลยนะ โอเคนะครับอันนี้ก็ครบแล้วทั้ง12ราศีนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ